ยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือ phasmophobia คู่มือที่จะทำให้คุณเข้าใจและสนุกกับการเล่น phasmophobia มากขึ้น ในวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Jinn ผีเจ้าที่ โดยคู่มือภายในเกมนั้นได้กล่าวไว้ว่า Jinn เป็นผีเจ้าที่ที่มักจะโจมตีเมื่อถูกคุกคาม นอกจากนี้ยังรู้กันว่า พวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ จุดแข็ง Jinn สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเหยื่ออยู่ไกลออกไป จุดอ่อน การปิดแหล่งพลังงานภายในพื้นที่จะสามารถป้องกันไม่ให้ Jinn ใช้ความสามารถของมันได้ หลักฐาน EMF ระดับ 5 Fingerprint และ Freezing Temperature ด้วยความสามารถเฉพาะของ Jinn นั้นก็คือ การเคลื่อนที่เข้าหาเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว เมื่อเหยื่ออยู่ห่างออกไปด้วยความเร็ว 2.5 เมตรต่อวินาที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ Jinn เคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับผู้เล่นภายในระยะ 2 เมตรจากผู้เล่น ความเร็วของ Jinn ก็จะลดลงอยู่ในความเร็วปกติ แต่เนื่องจากการที่ผีส่วนมากจะเพิ่มความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออยู่ในแนวสายตาของผู้เล่นนานๆ จึงทำให้ Jinn สามารถเพิ่มความเร็วได้อีกครั้งอย่างช้าๆ และไล่ทันผู้เล่นได้ในเวลาไม่นาน ดังนั้นแล้วจึงบอกได้ว่า Jinn เป็นผีอีกชนิดหนึ่งภายในเกมที่มีความอันตรายเป็นอย่างมาก และนอกจากความสามารถในการเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแล้ว Jinn ก็ยังมีความสามารถในการลดค่าสติของผู้เล่นอย่างเงียบเชียบ โดยไม่มีสัญญาณเตือนที่ชัดเจนอย่างอื่น นอกจาก EMF ระดับ 2 อีกด้วย ดังคลิปตัวอย่างต่อไปนี้ การที่ Jinn จะใช้ความสามารถนี้ได้ ผู้เล่นจะต้องอยู่ภายในระยะ 3 เมตรจากผี และจะต้องมีการเปิดคัทเอาท์ภายในบ้านเอาไว้ โดยค่าสติจะลดลงทันที 25% เมื่อ Jinn ใช้ความสามารถนี้ และมีผลกับผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในระยะของมัน ดังนั้นแล้ว ถ้าหากผู้เล่นมีค่าสติรวมเฉลี่ยอยู่น้อยกว่า 75% แล้ว Jinn ใช้ความสามารถนี้กับผู้เล่น ผู้เล่นก็อาจจะถูกล่าได้ในทันที เพราะค่าสติรวมน้อยกว่า 50% แล้ว ซึ่งอาจจะทำให้ผู้เล่นตั้งตัวไม่ทันและอาจถูกฆ่าได้ แต่การใช้ความสามารถทุกอย่างของ Jinn นั้น จะขึ้นอยู่กับว่าเราได้เปิดคัทเอาท์ภายในบ้านไว้หรือไม่ โดยถ้าเราเปิดไว้ Jinn ก็จะสามารถใช้ความสามารถของมันได้ แต่ถ้าหากเราปิดคัทเอาท์ไปแล้ว Jinn ก็จะไม่สามารถใช้ความสามารถของมันได้อีกต่อไป นอกจากนี้ Jinn ยังไม่สามารถที่จะปิดคัทเอาท์ไฟเองได้อีกด้วย เพื่อให้เข้ากันกับความสามารถของมันที่จะต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ความสามารถของมันใช้งานได้ สำหรับการทดสอบ Jinn ในความยากระดับ Nightmare นั้น สามารถทดสอบได้โดยการถือ smudge stick ให้ผีวิ่งเข้ามาหาในขณะล่า แล้วให้ผีอยู่ในแนวสายตาจากผู้เล่น ซึ่งถ้าหากผีเคลื่อนที่เข้ามาหาผู้เล่นอย่างรวดเร็ว และพอผีเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กับผู้เล่นแล้ว สังเกตเห็นความเร็วที่ลดลง ก็แสดงว่าเป็น Jinn หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ การดูความเร็วในการเคลื่อนที่ของผีในขณะที่เปิดคัทเอาท์เอาไว้ เทียบกับขณะปิดคัทเอาท์โดยถ้าผีเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในขณะที่เปิดคัทเอาท์เอาไว้ แต่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วปกติในขณะที่ปิดคัทเอาท์ก็แสดงว่าเป็น Jinn นอกจากนี้ถ้าหากสังเกตว่าผีไม่มีการปิดคัทเอาท์ไฟภายในบ้านเลยตลอดทั้งเกม ก็สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าน่าจะเป็น Jinn สำหรับการรับมือนั้น ถ้าสงสัยว่าเป็น Jinn ก็สามารถปิดคัทเอาท์ภายในบ้านเพื่อป้องกันการใช้ความสามารถของมันได้ แล้วทำการถือเทียนเพื่อป้องกันไม่ให้ค่าสติลด แต่ถ้าหากจำเป็นต้องเปิดคัทเอาท์เอาไว้ ก็ควรอยู่ห่างจากห้องผี ถ้าหากไม่ได้ต้องการหาหลักฐานหรือทำ Objective แต่ถ้าหากยังไม่แน่ใจมากนักว่าเป็น Jinn การหาที่หลบไว้ล่วงหน้าเผื่อไว้หากมีการล่าเกิดขึ้นก็น่าจะดีกว่า เพราะก็ยังมีผีบางชนิดที่การปิดไฟหรือปิดคัทเอาท์จะทำให้พวกมันใช้ความสามารถเฉพาะของมันได้ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่มือ Phasmophobia แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ